สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุทุกคนมื้อนี้กับผู้ปอยยายนิวกันแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย แค่นึกถึงเรื่องดีๆก็ยิ้มได้แล้วแม่นอีหลีพี่น้องจ้ะแล้วก็ว่าแค่นึกถึงเรื่องดีๆก็ยิ้มได้แล้ว แม่นคักพี่น้องเว้าถึงคิดถึงเรื่องดีๆก็ยิ้มรอรอพี่น้องจ้ะเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้ะโคตรหล่อเลยพระเอกหมอลำบอยศิริชัยพี่น้องหล่อคักหล่อแน่บอสบอยศิริชัยพี่น้อง คือยายนิวบอกล่ะตั้งแต่เรามีเมียมาแต่งตัวแบบ สุดยอดมากพี่น้องจ้ะซอแอนอรดีหล่อแข่งกับลูกแข่งกับภรรยาเลยว่าซั่นพี่น้องเราก็หล่อคักหล่อแน่เนาะพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยเมื่อวานนี้เลิกงานมาแล้วก็ไปเป็นผู้บริหารหล่อคักพี่น้องซอแอนอรดีดูแลสามีดีมากค่ะรอยยิ้มที่สดใส ส่งกำลังใจให้ เอฟ ซี แม่แม่เฮงๆปังๆรวยๆนะคะบอสบอยหล่อแข่งกับลูกกับเมียสั่นพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องจ้าเมียเราก็งามงามบอสบอยก็หล่อหล่อลูกก็น่าฮักทั้งสองคนพี่น้อง เห็นเราก็ยิ้มตามเวลาเพิ่นอยู่นำกันพี่น้องจ้าเมื่อวานเราก็กลับบ้านไปกอดแม่ ให้กำลังใจแม่แตนพี่น้องน่ารักคักบอสบอยซอแอนเราก็แชร์ไปแล้วก็บอกว่า ฝากพี่บอยกอดแตนด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับไปกอดสั่นพี่น้องนะกับครอบครัวที่อบอุ่นน่าฮักคักบอสบอยกับซอแอนพี่น้อง หล่อน่ารักมากค่ะบอสบอย ดาราท่านหนึ่งเลยค่ะ ยิ้มสดใสจิตใจเบิกบานมากค่ะคุณหล่อ เดี๋ยวก็เจอกันอีกกี่วัน น่ารักที่สุดเลย คนใจดีเวลายิ้มมีเสน่ห์มากจ้า สิจ้างเจ้ามาให้ไทบ้านเบิงไอ้บอยกับสาวแอนอรดีข่อยมีไวๆในแม่ว่าซั่นพี่น้อง ยิ้มได้ก็ดีใจด้วยพ่อคุณแล้วเนาะบอสต้องรอบด้านกว่าเดิมสู้ๆเด้อล่ะ ไม่มีทุกข์ก็ไม่รู้จักสุขว่าซั่นพี่น้องจ้าคิดถึงเรื่องดีๆก็ยิ้มได้แม่นอีหลีรักทักทายกับพี่บอยศิริชัย เอฟ ซี ครับผมสันพี่น้องจ้าคลิปนี้ยายนิวก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องมีหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย